กรี๊ดทั้งวงการเจมส์ มาร์หลุดพูดแต่งงานแฟนคลับแตกตื่น เสียงฮือฮาดังกระหึ่มในโลกโซเชียล และวงการบันเทิงไทยทันที ที่คลิปหนึ่งถูกแชร์ต่อกันแบบไฟลามทุ่งค่ะ คลิปนั้นเป็นภาพของพระเอกหนุ่มสุดฮอต เจมส์ มาร์ ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ในฐานะนักแสดงหนุ่มคุณภาพ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุภาพเรียบร้อยและรักครอบครัว แต่สิ่งที่ทำให้คลิปนี้ไม่ธรรมดา คือคำพูดที่เจ้าตัวหลุดออกมาเกี่ยวกับคำว่าแต่งงานค่ะ ประโยคเพียงสั้นๆ แต่เหมือนเป็นระเบิดที่ทำให้แฟนคลับ และชาวเน็ตพากันตีความไปต่างๆ นานา บางคนบอกว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงข่าวดีที่กำลังจะมา ขณะที่บางคนก็มองว่าเป็นเพียงการหยอกล้อหรือการเล่นคำตามบทละครเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ความจริงก็คือทุกสายตาตอนนี้จับจ้องไปที่เจมส์ มาร์ และแฟนสาวคนสวย พาย รินรดา อย่างไม่กระพริบเลยค่ะ เมื่อย้อนดูความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เจมส์กับพาย ถือเป็นคู่รักดาราที่เปิดเผยและค่อนข้างจริงจัง ไม่ได้หลบซ่อนหรือปิดบังให้ยุ่งยาก ทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แฟนๆ หลายคนถึงกับตั้งให้เป็นคู่รักสายหวานแห่งวงการบันเทิง ด้วยภาพลักษณ์ของเจมส์ที่ดูสุขุมขรึม แต่เวลาอยู่กับพายกลับละลายกลายเป็นผู้ชายอบอุ่นที่แสนโรแมนติกค่ะ การที่เจ้าตัวออกมาพูดคำว่าแต่งงาน แม้ในเชิงขำขันหรือเล่นๆ แต่ก็เหมือนตอกย้ำว่า ความรักครั้งนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงการคบหาสนุกๆ แต่มีแนวโน้มจะไปไกลถึงขั้นใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริง ๆ ค่ะ โลกโซเชียลตอบสนองทันทีเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ แฮชแท็กเกี่ยวกับเจมส์ มาร์ และคำว่าแต่งงานขึ้นเทรนด์บนทวิตเตอร์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลายคนโพสต์ภาพและข้อความกรี๊ดสนั่นว่า ถ้าข่าวนี้เป็นจริง ก็คงเป็นอีกหนึ่งงานวิวาห์ใหญ่ที่แฟนคลับจะรอคอย และต้องบอกว่ากระแสนี้ไม่ใช่แค่แฟนคลับสายดราม่าที่อยากลุ้นเรื่องหัวใจ แต่ยังรวมไปถึงสื่อบันเทิงหลายเจ้า ต่างรีบตีข่าวตามกันชนิดไม่ปล่อยให้กระแสซาเลยค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้น จนทำให้ชื่อของเจมส์กับพาย กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งวงการ นอกจากนี้ยังมีเสียงจากผู้ใหญ่ในวงการที่ออกมาให้ความเห็น บางคนบอกว่าไม่แปลกใจหากเจมส์จะเลือกเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเร็วๆนี้ เพราะเจ้าตัวมีความพร้อมทางด้านการงานและครอบครัว อีกทั้งยังเป็นคนที่วางตัวดี ไม่มีข่าวฉาวโฉ่ นับเป็นพระเอกที่ภาพลักษณ์สะอาดมากที่สุดคนหนึ่งในรุ่นเดียวกัน การมีข่าวแต่งงานจึงถูกมองว่าเป็นเรื่องที่เสริมบารมี และทำให้ภาพลักษณ์ของเขาดูมั่นคงมากขึ้น แต่ก็มีบางกระแสบอกว่าอย่าเพิ่งรีบตีความไปไกล เพราะวงการบันเทิงเต็มไปด้วยการสร้างสีสันเพื่อกระตุ้นกระแส และความสนใจจากผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ แฟนคลับจำนวนไม่น้อยถึงกับคอมเมนต์กันสนุกสนาน บางก็บอกว่าพร้อมยกขันหมากแทน บางก็บอกว่างานแต่งนี้ต้องไปให้ได้ ขณะที่บางคนแซวแรงๆว่า ถ้าเจมส์แต่งจริงใจไม่ไหวแน่ๆ ความรักของดาราดังมักจะเป็นสิ่งที่ประชาชนจับตามองอยู่แล้ว แต่กรณีนี้ความร้อนแรงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะคำว่าแต่งงานไม่ใช่คำที่จะได้ยินบ่อยๆ จากปากของเจมส์ มาร์ ที่ปกติจะพูดแต่เรื่องงาน เรื่องครอบครัว และไม่ค่อยออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์อย่างหวือหวา การได้ยินแบบนี้จึงกลายเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์ใหญ่ ที่ทำให้คนทั้งวงการถึงกับหูผึ่งค่ะ ถ้ามองในมุมของอนาคต หากเจมส์และพายตัดสินใจแต่งงานจริง แน่นอนว่านี่จะเป็นงานที่แฟนคลับและสื่อมวลชนให้ความสนใจมหาศาล บางคนถึงกับพูดว่าอาจเป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้งานคู่รักดารารุ่นพี่ อย่างมิวนิษฐา หรือป๋อณัฐวุฒิเอพรทิพย์ เพราะเจมส์มาถือเป็นนักแสดงระดับแถวหน้าของช่อง สาม ขณะที่พายเองก็มีผลงานการแสดงและแฟนคลับที่เหนียวแน่น การรวมตัวของแฟนคลับทั้งสองฝ่าย ย่อมสร้างความคึกคักในงานได้แบบถล่มทลายแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตาม เรื่องทั้งหมดนี้ยังต้องรอการยืนยันจากปากเจ้าตัว เพราะจนถึงตอนนี้เจมส์ยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า ข่าวดีที่พูดถึงคืออะไร อาจเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องความรักก็ได้ ทั้งหมดนี้จึงเป็นเพียงกระแสการคาดเดาที่เกิดขึ้นจากคำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังที่เขาหลุดออกมาเท่านั้น แต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือ ไม่ว่าจริงหรือไม่จริง เจมส์มาก็สามารถสร้างความสุขและความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับได้อย่างมากมายในเวลาอันสั้น นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของพระเอกหนุ่ม ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังครองใจคนดูได้เสมอ ท้ายที่สุดไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร การที่ชื่อของเจมส์มา กลับมาเป็นกระแสอย่างร้อนแรงอีกครั้ง แสดงให้เห็นว่าพลังแฟนคลับและความนิยมของเขายังเหนียวแน่นและยืนยาว หากวันหนึ่งข่าวดีเรื่องวิวาห์เกิดขึ้นจริง ก็คงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยค่ะ แต่ตอนนี้แฟนๆ ก็คงต้องรอฟังคำยืนยันจากปากพระเอกหนุ่ม ด้วยหัวใจที่เต้นแรง และความคาดหวังที่ล้นทะลักไปทั้งวงการบันเทิงเลยค่ะ